วิเคราะห์ใบหน้าน้อง peemwasu ค่ะ ถังหูลู่นะคะ on stage แบบเหงื่อแพรวๆ ที่ดูแวววาวด้านนอกและข้างในนะคะ มีความฉ่ำหวาน อุ้ยพูดไปก็เขินค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะมาวิเคราะห์ใบหน้าน้องให้ฟังกันนี้นะเขามีเสน่ห์มากทีเดียวนะ ไม่นับความคิ้วเข้มนะคะ ตามีชั้นชัดคือแบบเป็นเสน่ห์นะคะที่แบบว่าสุดๆของน้อง peemwasu เลยทีเดียวค่ะ ไม่นับโครงหน้านะคะที่เป็นแบบหนุ่มโครงขอบกรามแบบชัดดูสิ โอ้ยยิ้มหวานมีลักยิ้มสองข้างด้วยอะแล้วก็ยังนะคะเป็นคนที่แบบโอ้โหรูปจมูกนี่คือแบบเอาเป็นว่าด้านข้างนี่คือโด่งพุ่งมากมีความเป็น hump นะคะ ของทรงจมูกนะ ดูแล้วแบบมีความเป็นธรรมชาติมากๆทีเดียว โครงชัดหน้าได้สัดส่วนค่ะ แอบมีแบบความเป็นแก้มนิดๆโหนกแก้มค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็โอ้โหนี่อย่างที่บอกด้านข้างดูแนวขอบกรามเขาสิ คือแบบสุดจริง ๆ แล้ววงนี้นะคะ วง บัส ทั้งวงก็ผิวดีกันทุกคนโดยเฉพาะในอย่างที่บอกไปค่ะ เวลา on stage นะเหงื่อมันออกมันแตก